กรุงเทพ นักร้องชื่อดังชาวไทย ที่เป็นที่รู้จักในชื่อ Tik Shiro ได้ก่อเหตุอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ร้ายแรง ซึ่งส่งผลให้หญิงสาววัย 28 ปีเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ และน้องชายวัย 21 ปีได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังจากถูกชนตกจากสะพานลอย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในช่วงเย็น และสร้างความสะเทือนใจให้กับประชาชนทั่วประเทศ หลังจากเกิดเหตุ Tik Shiro ได้รีบเดินทางไปหาครอบครัวของผู้เสียชีวิต ในภาพที่แสดงถึงความสำนึกผิดอย่างสุดซึ้ง เขาคุกเข่าลงต่อหน้าพ่อแม่ของเหยื่อ เพื่อขออภัยและแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คำพูดของเขาแสดงความเสียใจอย่างเต็มที่ และเขาสัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของเหยื่อ การขอโทษครั้งนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับทั้งครอบครัวและสาธารณชน ไม่เพียงแค่ความสูญเสียของชีวิตคน แต่ยังเป็นเรื่องราวของความรับผิดชอบและการเผชิญหน้ากับความผิดพลาดในชีวิต Tik Shiro ขอให้พ่อแม่ของเหยื่อยกโทษให้สิ่งที่เขาทำลงไป พร้อมทั้งสัญญาว่าจะดูแลน้องชายของผู้เสียชีวิตที่กำลังรักษาตัวในโรงพยาบาลอย่างเต็มที่ เหตุการณ์นี้ทำให้คนไทยหลายคนหันมาตระหนักถึงความสำคัญของการขับขี่อย่างปลอดภัย และมีการเรียกร้องให้เข้มงวดกับกฎหมายจราจร เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต